เอาละและเรื่องใหม่นะคะเรื่องใหม่ไม่ยากเลยนะคะให้นักเรียน you have to find out the meaning of these words ให้นักเรียนหาความหมายของคำศัพท์ต่อไปนี้ด้วยตัวเองนะคะอ่ะเริ่มตรงนี้เลย นะคะ นะคะหาความหมายของคำศัพท์เหล่านี้เลยนะคะ เอาละคำนี้ค่ะคำแรก อย่างรวดเร็วหาแล้วก็บอกความหมายเลยค่ะ recklessly คืออะไรคะ recklessly 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 วิผ่านไป ความเร็วในการหา 20 วิแล้วค่ะ เจอหรือยังคะ โอ้ยเจอแล้วอ๋ออะไรคะ อะไรเอ่ยอย่างนี้ดีกว่าให้ไปหมดเลยค่ะ tailgate ต่อไป weave gesture มีแต่ โอ้โหขยันอ่านตามนะคะเพราะว่าไม่มี dictionary นะคะต่อไป scream เก่ง shout คืออะไรไม่รู้คำว่า shout เนี่ยไม่เคยเห็นเลย ต่อไป horn อันนี้เป็นคำนาม flash challenge seat belt protect crash เอาละลงมือหาเลยค่ะ เอาแล้วนะคะคำศัพท์เหล่านี้เราจะเตรียมสต็อกไว้นะคะไว้ในความจำของเรานะคะเพื่อนำมาใช้ในการอ่านคาบต่อไปนะคะแต่ว่าต้องได้คำศัพท์เหล่านี้หมดก่อน จบนี้แล้วเดี๋ยวมีแถมด้วยคำ3คำ นะคะ 5 minutes only, only 4 minutes left นะคะเหลืออีก4นาทีค่ะ ดูซิว่า คำศัพท์ที่นักเรียนหามานี่จะตรงกับของครูไหมนะคะ ของแถมนะคะ ของแถมอีก3คำเสร็จหรือยังคะตรงนี้ มีของแถมของครูมักจะมีของแถมให้นักเรียน จดเสร็จหรือยังคะตรงนี้ เสร็จแล้ว thank you ไป อีกคำหนึ่งคือคำว่า eye contact eye ที่แปลว่าตาของเราเนี่ย eye contact แล้วก็ ignore นะคะ ignore แล้วก็สุดท้าย authority นะคะ authority คืออะไร คุ้นไหม คุ้นไหม ประภา นิน หรือนัน ทำไมเวลาเขาตั้งชื่อคู่แฝดเขาไม่ตั้งให้แบบว่าห่างกันไปเลยนะคะ เวลาครูเรียกคู่แฝดเนี่ยครูจะเรียกพร้อมกันเลยประภานินประภานันเมไมไม่รู้ว่าใครเป็นใครเรียกทั้งสองคนเลย เอาละ 2 minutes left เหลืออีก2นาที อีก2นาทีเท่านั้น โอ้โห นักเรียนชายได้คำแปลเยอะมากเลยค่ะ2นาทีเท่านั้นนะคะ ปลายทางนะคะน่าจะได้เกือบหมดแล้ว เอาล่ะ เราต้องขวนขวายหาด้วยตัวเองนะคะนักเรียนครูให้ลุกจากที่ได้วันนี้ และอย่าลืมหาคำนี้ครูอยากรู้จริงๆคำนี้แปลว่าอะไร aggressive aggressive แปลว่าอะไรนี่คือหัวข้อเรื่องที่เราจะเรียน aggressive drivers what kind of drivers are they อยากรู้ว่าเป็นยังไงคนขับรถประเภทนี้เป็นยังไง เขาใช้กริยาเกือบทุกกริยาที่ นักเรียนได้เปิด dictionary ดูนะคะเพราะฉะนั้นเขาน่าจะเป็นคนขับรถที่เป็นยังไง โอเค a minute left เหลืออีก1 นาทีค่ะ ปลายทางนะคะ วันนี้ทุกคนจะต้องมีคำศัพท์ทั้ง กี่คำเนี่ย15 คำ15 คำต้องจำให้ได้วันนี้ คืนนี้ก็ต้องจำให้ได้นะคะ จะได้เป็นประโยชน์ในการเรียนคาบต่อไป เอาละ เหลืออีก3 คำสุดท้าย นะคะที่เพื่อนเรากำลังหา1 นาทีจะทันหรือไม่3 คำสุดท้าย เอาแล้วนะมีบางคนเนี่ยนั่งรอเพื่อนเฉยๆนะคะนั่งรอเพื่อนเฉยๆนักเรียนลองเปรียบเทียบดูเวลาเรา จำแล้วก็มาจดเนี่ย กับที่เราลอกคนอื่นเฉยๆเนี่ย เราลอกจากสไลด์เราลอกจากที่ครูเฉลยอย่างเดียวเนี่ยการจำมันจะต่างกันเลยนะคะ